สวัสดีครับ ผมปังมักล้อครับ
สวัสดีค่ะโจโอมักเลาะจ้า
เราจะไปไหนครับคุณส้มตอนนี้ เราตั้งใจจะไปดูทะเลหมอกกันที่ผามอแดงนะครับ แต่คงไม่ทันหมอกแล้วครับ เพราะรถติดมากหยุดยาว ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
ตอนนี้
เราอยู่ที่ผามอยแดงครับ ทะเลหมอก แบบ อลังการไปขึ้นไปดูหมอกกัน
วันนี้เรามีทีมงานตามกันไปเลย
อู้อันนี้พี่อ๋องแองครับ ยอดเพชรออโต้คาร์ครับ
แก้วพี่น้องแก้ว
เออมาตามว่าเราจะถ่ายเอง โอ้ยจะถ่ายข้างหลัง
แบนหมดลูกปะ เออหมอกหายหมดก็เป็นว่ะ ฉีดฟอกเอาอยู่ดี จิโกน้อยข้างหลังไง
นี่ถ่ายด้วยกันดิ
ครับผมนี่ก็ทะเลหมอก ของสวยของแท้ที่ผามอยแดง ปราสาทเขาพระวิหาร สวยไหม สวยนะครับ
นี่หมอกใช่ไหม
ใช่หมอกจริงๆครับเนี่ยดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ คุณส้มถ่ายดู
อ๋อ
ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นน่ะ หมอกทั้งนั้นนะครับเนี่ย
อันนี้เวลากี่โมงคะ
ตอนนี้ก็ 6:40 ครับ
6:40นี่คือผาหมออีแดง
ก็ที่นี่จะมีหมอกได้ถึงประมาณ9 โมง
อ่า
9 โมงก็ยังมีหมอก8 โมง 9 โมงจะมีหมอก ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นกำลังสวย นึกว่าจะไม่ทันแล้ววันนี้
รถติดมาก
รถติดมากครับหยุดยาว
โอเค ตอนนี้เรามากินข้าวป่า เป็นบอเด็กน้อย <laughs> โอเค ตอนนี้เรามากินข้าวป่ากับเพื่อน
ไม่ต้องเอาลง
ตอนนี้เรากำลังกินข้าวป่ากับเพื่อนๆนะคะ <laughs> โอเค เรามาดูเพื่อนๆเขาทำอาหารกันก่อนละกันจ้า เวลาทางไอ้ ลงมออีแดงเราแวะกินข้าวป่าก่อนจ้า
มา โอ้ บัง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 ผัดมันบัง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  ผัดมัน เอาแน่นะ โอ้โหผัด โอ้ยของแท้อี นี่มีการเป้าอีก เป็นจังได
<laughs> อันนี้กิน
บอก
กะทิ
เสื้อหัวเว้ย
หน้าลูกเสือเก่าด้วยเด้อ
กูกับพ่อนามูกัน เขาขีดว่าเป็น ยัง
กูอยากเตรียมพร้อมปัดกูอยากเกี่ยวเลยจ่องว่าโอ้ยสิไปไกลปานนี้เนาะขึ้นมา แต่ว่าสุดท้ายลืมถ้วยกันจบไปเก่า หาไม่ต้องเสีย
เบาแน่มันบอ
โอ้ยมาแต่ใส่ละผู้นี้
เขาครับพี่เขา เลยพี่น้องแก้ว
ป่าบ่เขาก็จะปลา
แก้ว
เขาก็จะปลาแบบ
แก้ว
ก็มา เออวิท ตัวละ200,000แก้วเอาละเอาละ โอ้ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกห้วยหลวงแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำลาบเป็ด
โอ้ยหลวงเทกยังกับเรา
ห้วยหลวงครับผม
ยังมาหอดครับยังมาหอด
ต้นนะโอ้ย ครับ โอ้ยมีความเราว่ะ โคตรหลงเลย ใส่แต่คนสูตรหลายเถอะวะ อันนี้ลากกระทะครับลากกระทะ ได้ก็ได้ครับ
น้ำตื้นๆจ้า เดินลุยได้ อ่า น้ำตื้นๆ นี่ก็จะมีที่เขาเล่นน้ำกันเยอะแยะ
จำข้อเลยเป็นหลุม
คุณเลิกเลยได้
ไม่ มันมีแต่หิน แน่นี่มึงเขียวพองนะมึงเงียบไป
โอเคค่ะ เราเล่นน้ำเมื่อกี้อยู่เมื่อกี้เราเล่นน้ำที่ไหนนะจำไม่ได้
ภูจองนายอย
เมื่อกี้เราเล่นน้ำดูภูจองนายอยเรียบร้อย
ภูจองนายอยครับ
ค่ะ แล้วทีนี้วันตอนนี้เราอยู่วัดภูพระลานสูง
ภูพระลานสูง ปักกะพักกัน
อำเภอนาจรวย เดี๋ยวกลับพากันค่ะ ที่บริเวณวัดนะคะ ก็มี นักท่องเที่ยวมา กราบไหว้พระที่วัดภูพระลานสูงกันเยอะแยะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวนี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาชมข้างในวัดกันนะคะ นะ ว้าว ชัดเจน โอ้โห